นอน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 
มาแล้วมาแล้ว
ขอได้ปะ ไม่เห็นแล้วอีกปุ๊บ
มันถ่ายไว้คราวนี้มันถ่ายไว้ใช่ป่ะมันถ่ายรูปนะเว้ย
ผมถ่ายแล้วผมถ่ายแล้ว
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ผมถ่ายไว้แล้วนะ
ยังไงยังไง
ยิงได้ยังยิงได้ยังยิงได้ผมยิงนะ
อย่ายิงอย่ายิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกูไอ้สัส
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิง
ปื้มหลีกไปปื้มยิงได้ยัง
ดูบนเขาด้วยดูบนเขาด้วย
ยัง ยิงเลยลองยิงดูดิลองยิงดูดิ
ได้ยัง
เดี๋ยวกูลองยิงให้อะ
ไม่เห็นละหายไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ของกูเนี่ยอย่ายิงโดนกูไอ้เหี้ยเสียวไม่หาย
ตาม
โอ้กูอย่างกับกูยิงสไนแม่นอะหายไปแล้ว
มึงยิงไหมเนี่ยมายิงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูยิงไอ้เหี้ย
อ้าวนอนเลย
เอาเอาเหี้ยหรับเลยโถ่เว้ย
เฮ้ย
ตายยัง
เดี๋ยวรอเด็กเกิดอีก
ของกูอยู่ไหนวะ
อยู่กับเพื่อนเราพี่แบงค์อยู่ไหน
ไอ้หมาย
พี่แบงค์อยู่ไหน
สกายอยู่กับกู
<coughs> เนี่ย
โทษเว้ย
พี่แบงค์อยู่นั่นน่ะพี่แบงค์
นี่แบงค์
อ๋อ
เอาของให้พี่แบงค์ดิ
เอาของพี่แบงค์เร็วใครเก็บของเขาอ่ะคืนให้หมด
ไอ้เหี้ย
แบงค์สกายอยู่กับกูแบงค์
เอ้ยคนเกิดคนเกิด
เอ้ยคนเกิดอีกคนนึงขอ
คนเกิด
ฟัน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 
พี่แบงค์ทุบมันทุบมัน
ฟันพี่แบงค์ทุบมันพี่แบงค์
ทุบมันเอาอะไรทุบมันอ่ะ
ทุบทุบเอาอะไรวะน่ะ
เอาไม้ทุบ
โอ้รูมทุบดิ
ฟันฟันฟัน ที่หมายแม่งออกเกมอีกแน่เลยเอ้า
แขนเกียนที่ไหน
หมาย
เฮ้ยลองตีกันเอง
ปืนฟันมัน
เอ้ยมันมีอะไรอ่ะไอ้ปืนปืน
โอ้ยชิบหายปืนปืน
เอาดิ ตีมันตีมันให้ตีคนเดียวตีคนเดียวตีตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ
ไปไปไป
โอ้ยชิบหายตาย
พอแล้วมันตายแล้ว
ใครยิงกูวะ
เฮ้ยกูขอใส่เฮฟวี่เฮ้ยกูขอใส่เฮฟวี่
ไม่ได้ยิงไม่ได้ใครยิงมึงออกมาน่ะยิงมึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้กูขอใส่
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าเอาอย่าเอาโอ้ ผมเอาไอ้ตัวนึงเข้ามา
เก็บไว้ให้ กูเก็บไว้ให้มึง
เละ
ชิบหาย เลิกถ่ายคลิปเลิก